สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าก็คือเป็นกล่องควบคุมเตียงนะครับเผอิญว่าลูกค้าเสียนะครับ นี่จะมีปุ่ม M1 M2 M3 M4 ก็จะเป็นปุ่มที่ใส่ขั้วยกหัวยกเท้าแล้วก็ปรับสูงต่ำได้แบบนี้นะครับ อ่านดูได้แบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสายไฟนะครับสายไฟก็จะอยู่ด้านนี้นะนี่แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็แบบนี้ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาลูกค้าสั่งนะครับ ก็บางทีก็ให้เจ้าหน้าที่เราไปเช็คที่บ้านด้วยนะครับ เราก็สามารถประเมินได้ว่ากล่องควบคุมเสียหรือว่ากล่อง control เสียอะไรอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็สามารถแจ้งมาได้นะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากใช้บริการของร้านเดอะเบสหรือว่าสั่งซื้อก็สามารถทักแชทหาเราได้นะครับเดี๋ยวเราจะปักลิงก์เราด้านล่างของ YouTube นะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรารบกวนลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ 30 คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา 084-658-1187 หรือ 089-4799822 นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน 3 ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ